บทคัดย่อ พระไตรปิฎก คือคัมภีร์ที่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือพระธรรมวินัยสถิตอยู่ คำว่าติปิฎกะในภาษาบาลีแปลว่าตะกร้าสามใบในวงเล็บที่บรรจุคำสอน หมายถึงหลักคำสอนหมวดใหญ่สามหมวด เนื่องจากพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าพระธรรมวินัยจะเป็นศาสดาแทนพระองค์ภายหลังที่พระองค์ล่วงลับไปแล้ว พระไตรปิฎกจึงเป็นที่ที่ชาวพุทธยังสามารถเข้าเฝ้าพระศาสดาของตน และศึกษาพระปริยัติศาสตร์ แม้พระองค์จะเสด็จปรินิพพานไปกว่า 2,500 ปีแล้วก็ตาม การสังคายนาครั้งแรกซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการรวบรวมและจัดหมวดหมู่พุทธพจน์ ได้จัดขึ้นภายหลังจากพุทธปรินิพพาน3 เดือน เนื่องจากเป็นการดำเนินการโดยที่ประชุมพระอรหันตเถระ500 องค์ การสังคายนาครั้งนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนา ฝ่ายเถรวาทดังที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ในระหว่างการสังคายนาเมื่อมีการลงมติยอมรับคำสอนส่วนใดแล้ว ที่ประชุมก็จะสวดพร้อมๆกัน เนื้อหาที่สวดนี้จึงถือเป็นการรับรองว่าให้ใช้เป็นแบบแผนที่จะต้องทรงจำชนิดคำต่อคำเพื่อถ่ายทอดแก่ผู้อื่นและสืบทอดแก่อนุชน คำสอนดังที่สืบทอดกันมาด้วยปากเปล่าเช่นนี้ ได้จารึกเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นครั้งแรกในคราวสังคายนาครั้งที่4ที่จัดขึ้นในประเทศศรีลังกาเมื่อราวปีพุทธศักราช 460 หลังจากเวลาผ่านไป 2,500 ปีและภายหลังการสังคายนาครั้งสำคัญ6 ครั้ง พระไตรปิฎกบาลีของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่า เป็นบันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดดั้งเดิมที่สุดสมบูรณ์ที่สุดและถูกต้องแม่นยำที่สุดที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน ในฐานะที่เป็นแหล่งอ้างอิงขั้นสุดท้ายสูงสุด พระไตรปิฎกใช้เป็นมาตรฐานหรือเกณฑ์ตัดสินว่าคำสอนหรือวิธีปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดเป็นของพระพุทธศาสนาจริงหรือไม่ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของชาวพุทธทุกคน ที่จะรักษาปกป้องพระไตรปิฎก ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการอยู่รอดของพระพุทธศาสนา และดังนั้นจึงหมายถึงต่อประโยชน์สุขของชาวโลกด้วย หนังสือเล่มนี้จะบรรยายเรื่องราวทั่วไปเกี่ยวกับพระไตรปิฎกด้วยการกล่าวถึงปัญหาสำคัญสำคัญ เช่น พระไตรปิฎกคืออะไร ทำไมจึงมีความสำคัญมาก การสังคายนาคืออะไรและดำเนินการอย่างไร พระไตรปิฎกมีการรักษาสืบทอดมาถึงเราได้อย่างไร มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับโลกยุคปัจจุบันอย่างไร นอกจากนี้ยังได้สรุปสาระโดยย่อของพระไตรปิฎกพร้อมทั้งกล่าวถึงคัมภีร์ประกอบอีกด้วย